เฮาก็เฮ็ดไปตามตามเฮาเฮ็ดได้นั่นน่ะมันมันบ่แม่นว่าเฮาเฮ็ดได้ดอก เฮาก็เฮ็ดก็คือยังเฮาบ่ เฮารู้จักว่าชาตินี้ชาติหน้ามันนั่นก็เฮ็ดให้มันตรงนั่นล่ะความเห็นเฮ็ดมันตรงไปดิ มื้ออื่นมันมีบ่จั่งซั้นนะก็ถามถามมันเบิ่งให้มันเข้าสร้างความเข้าใจ ที่เพิ่นเว้าไว้เนาะอันว่า อันว่าชาติหน้านั้น บ่มีไผฮอนก็เห็นก็จริงแล้วนั่นน่ะบ่มีไผเห็นก็จริงแล้วมันแม่นความเพิ่นนี่เนาะ มันว่าไว้เนาะ คือจะเงาเทียมตัวบ่ฮอน บ่ฮอนบายเอาได้นั่นถ้าแม่นเฮาหวังดีแล้ว เฮาทำดีเอาไว้ก่อนนั่น ประกันความเดือดร้อน ดีกว่ามาแก้บาดเทื่อรุ่น มันแม่นความเพิ่นเด้ เอาเสื้อไว้ซะก่อนแนวมันถึกน่ะนะ บ่แม่นว่าเฮ้ย
บ่เสียหาย
เอออันใดก็ฮู้ยหลอดลัดขึ้นมาก่อนหรอ อันที่ส่วนไปจังซี่แหละ อันนี้ส่วนไปหันไปนี่ก็ยากอยู่เด้เฮาก็เฮ็ดไว้มื้ออื่นมันก็ เฮาก็ความรู้สึกเฮาปัจจุบันนี่เฮาก็ว่ามันมีอยู่แล้วนั่นนะ ชาติหน้ามันก็สิมีคือกันนั่นล่ะเฮาก็เฮ็ดไว้ ก็ซั่นคันบ่มีคนเฮาคันบ่บ่สร้างความหวังให้กับเจ้าของเนาะ บ่มีความหวังนี่ มันบ่เฮ็ดหยังดอก โลกขี้คร้านเรียนตามเบิดนั่นล่ะ เรื่องทานเรื่องศีลบ่ต้องไปหาเว้านะนะ ว่าเรื่องพวกมาเฮ็ดพวกหมู่นี่มันเป็นหลักประกันเฮาเนาะ ทานหมู่นี่ มันเครื่องป้องกันเฮาเด้ ป้องกันภัยอันเยี่ยมนั่นนี่บ่แม่นอันนี้ป้องกันเรื่องหยังการเบียดเบียนถึงกันและกันนี่ล่ะผู้ให้นี่จังสิเป็นที่ฮัก แม่นบ่
แม่นจ้ะ
เพิ่นแซ่บเพิ่นม่วนกันแล้วแต่เพิ่นน่ะแล้วแต่โอกาสมันก็บ่กินทุกมื้อดอกคันว่าเขาแม่นบ่กินยี่สิบสี่ชั่วโมงดอกคน มันน้อยดอกมันสิกินได้ตลอดคน ว่าเราก็รู้จักอยู่มันบ่คือเขาเด้เขาเฮาก็ยังกินบ่ได้ตลอดเนาะ กินก็กินแค่อิ่มคือกันเนาะเราก็กินแค่เมานั่นล่ะบางทีมันหยุดมันก็หยุดได้อยู่เวลาดึงขึ้นก็ดึงเอา คอยผู้ขี้หายมันก็มีหลายอยู่หรอก คือลูกคือหลานเป็นอยู่ซุมื้อเนี่ย อ้อยก็หูจักว่ามันเป็นคนอยู่ดอกอะอ้อยเอาจังได๋ยามมันหายก็โอ้ย <laughs> ยามคันเขียวก็คันเขียวอยู่นั่นล่ะก็อดเอาเอามีธรรมะเอามากันไว้เดี๋ยวมันก็ผ่านไป คอยเบิ่งคอยแย่งกันเฮาก็ใส่หลักทานหลักศีลภาวนาหมู่นี่ล่ะมาเฮ็ดไว้ ก็อย่าลืมไว้หลักประกันในหัวใจเฮาก็ท่องไว้นั่นล่ะอันว่าชาติหน้านั่น บ่มีไผฮอนเห็นก็จริงแล้วเพิ่นว่า คือจังเงาเทียมโตบ่ฮอนบายเอาได้ คือจังเฮาหวังดีแล้ว เฮาทำดีเอาไว้ก่อนเป็นหลักประกันแห่งความเดือดร้อน ดีก็แก้บาดเทื่อหลังเทื่อรุ่นนั่นล่ะเพิ่นว่ามันแม่นความเพิ่นเฮาก็เฮาฝึกหัดพัฒนาไว้ท่องไว้มันขึ้นใจไว้คันท่องขึ้นใจแล้วเว้ยมันบ่นั่นดอก มันบ่ไปหาให้แนวแปลกๆดอก <laughs> ยังย้ายมาจังซี่ดอกมาซุมื้อซุมื้อซุมื้อหน่อยคันบ่ติดธุระหยังก็บ่ บ่แวะนั่นนะบ่แวะเอ้าไปซะก่อนนั่นนะไปซะก่อนหน่อยเดี๋ยวยังไปแก้ไปคัด อ่ะก็โมทนาบุญนำอ่าตั้งต่อไปก็รับพรเป็นภาษาบาลีสืบต่อไป